กล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่แบรนด์ UCAM รุ่น T หนึ่ง WiFi ค่ะ ลำดับแรกเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องที่ได้มาเลย มีตัวกล้องนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จค่ะ มีสายท่อนกลางนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องหลังคู่มือและตัวแผ่นฟิล์มค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ วิธีการติดตั้งเราจะทำการแปะแผ่นฟิล์มใสลงไปที่กระจกก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะลอกสติกเกอร์ออกจากตัวแผ่นกาวนะคะ แปะที่ตัวหน้ากระจกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการซ่อนสายภายในเบื้องต้นนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการติดตั้งเอง สามารถทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะทำการซ่อนสายตามขอบด้านบนของตัวรถนะคะ แล้วก็ซ่อนมาตามขอบขอบขอบมาได้เลย แต่ว่าขอบรถแต่ของแต่ละรุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็สามารถเอาไปปรับใช้วิธีการคล้ายๆกันได้เลยนะคะ พอเราทำการซ่อนด้านขอบมาจนถึงด้านล่างแล้วนะคะ เราก็เอาไว้ใต้พรมได้เลยค่ะสำหรับตรงที่จุดบุหรี่ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็สามารถเอาติดไว้ตรงของที่จุดบุหรี่ของแต่ละคนได้เลยนะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นวิธีการเก็บซ่อนสายของตัวสายกล้องหลังค่ะ เราก็จะทำการซ่อนสาย แบบเดิมเลยนะคะ เดินเก็บตามขอบรถนะคะ ไล่ไล่ไปจนถึงด้านหลังนะคะ ถ้าเป็นตัวรถเก๋งเราก็จะอาจจะได้ซ่อนเยอะหน่อย เพราะว่าเนื่องจากตัวสายกล้องหลังที่เราให้ไปนะคะ เป็นสายยาวถึงขนาด เจ็ด เมตรเลยทำการซ่อนซ่อนซ่อนแล้วก็เก็บเข้าไปเรื่อยๆได้เลยนะคะสำหรับตัวกล้องหลังของรุ่นนี้นะคะ เป็นกล้องหลังแบบกันน้ำค่ะ สามารถ เก็บทั้งด้านในและด้านนอกได้เลย แต่วิธีที่เราทำนะคะ เราจะเก็บแบบเป็นตัวภายในนะคะ เอาตัวกล้องหลังไว้ด้านหลังคนนั่งนะคะ และเราก็จะทำการเก็บซ่อนตามคลิปนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำการเก็บซ่อนสายของตัวกล้องหลังเสร็จแล้วนะคะ ลำดับต่อไปเราก็จะไปดูวิธีการดูผ่าน WiFi ค่ะ เนื่องด้วยกล้องตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถดูผ่านแอปมือถือได้เลย ลำดับแรกนะคะ เราจะทำการดาวน์โหลดแอปก่อนนะคะ ชื่อแอปจะสะกดสั้นๆ คือ V I I D U R E ค่ะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเชื่อม WiFi ค่ะพอเราเชื่อม WiFi ใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ตัวแอปค่ะ ซึ่งตัวแอปนั้นก็จะสามารถขยายเป็นจอใหญ่ได้ตามในคลิปเลยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ เราก็จะไปดูคลิปรีวิวของตัวกล้องหน้าและกล้องหลังของกล้องรุ่นนี้กันเลยค่ะสำหรับตัวกล้องหน้าของกล้องรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีความคมชัดที่ Full เอช ดี เลย และตัวกล้องหลังของเขาก็จะมีความคมชัดที่ วี จี เอ ค่ะและสำหรับใครที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์นะคะ ที่มีกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมระบบ WiFi นะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ราคาไม่แรง ตอนนี้มีวางขายแล้วหากใครสนใจรีบกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ สินค้ารุ่นนี้จะรับประกัน หนึ่ง ปี หากมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฟังก์ชันครบจบในรุ่นเดียวต้องกล้องติดรถยนต์แบรนด์ UCAM รุ่น T หนึ่ง WiFi เลยค่ะ ราคาเปิดตัวเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครที่ยังไม่มีต้องรีบมาตำกันเลยจ้า